มาเด็กๆมากินโดนัทมา เดี๋ยวลุงจะป้อนให้นี่ โดนัทนมหมี แม่กับยายนี่ ชื่อแบรนด์เขาแม่กับยาย โดนัทนมหมีนะ
อ่ะเร็วเร็ว
กล่องหนึ่งมี
มาดูไอรีนดิ
ห้าชิ้น แล้วก็มีอะไรเนี่ย ช็อกโกแลตใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะช็อกโกแลตค่ะ
มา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 เด็กๆไอรินมา โอ้โห นี่คนแรกเลย
ห้องเต้มาดิมากินเลยลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะป้อนให้นะ เอาชิ้นเล็กๆก่อน แล้วบอกด้วยนะว่า รสชาติเป็นยังไง
ดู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 
โหนี่ฮะ นี่ฮะ มีจิ้มด้วย โดนัทนมหมี แม่กับยาย อืมกะกัด อืมเป็นไง
บอก
พยักหน้าอย่างเดียว
บอกอร่อยเปล่า
อร่อยไหมคะ เอาอีกไหมคะ
เอาอีกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ยังเคี้ยวไม่หมด เดี๋ยวรอเคี้ยวเสร็จก่อน เดี๋ยวเอาใหม่
ไอ้ตอนนี้ต้องตัดออกนะ
อ้าว เป็นไงใช้ได้ไหม
เต้
มาเต้มากินแล้วห้องเต้มากิน
อันนี้นี่อันนี้เอ้ยนี่นี่
เร็วที่หมาม้าทำไง
อ๋ออร่อยใช่ไหม
นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเบิร์ดแล้วเห็นไหม
ไอรีนอร่อยใช่ไหม
โอ้โหเป็นไงล่ะ
อืม
นี่นี่นี่ห้องเต้มา
เร็วหนู ดูด้วยนะ
นี่เดี๋ยวลุงป้อน
เต้ไม่ชอบกินช็อกโกแลตไม่ต้องกิน
ไม่ชอบอ่ะไม่จิ้มไม่จิ้มอ่ะไม่จิ้มไม่จิ้มอ่ะชิ้นใหม่เลยชิ้นใหม่เลย
เอาเต้กิน
อ่ะ
โอ้ยอร่อยไหมลูก
โอ้โหดูโอ้โหคำมันเริ่มเลย
โอ้โห
โอ้เป็นไง
มีความลุ้นเด็ก
โอ้โห
เต้อย่าเดินหนีสิลูก
เออเดิน ไม่ใช่เดิน
เต้
เหมือนจะเดินไปคายไงไม่รู้อะ
เต้อย่าไปขาย
เหมือนจะเดินไปคายโอ้โห อันนี้มาบอกด้วยว่าอร่อยรสชาติเป็นไง
ไปไหนแล้ว
ฝีมือนี่ฝีมือแม่ตัวเองนะ เร็วเร็วเร็วเดินมา มามาบอกลุงซิว่ารสชาติเป็นยังไง นี่ คงจะไม่ได้เรื่องแล้วเดี๋ยวลุงต้องชิมเอง นี่เขาจะ มีความนิ่มนะแล้วก็มีผงเหมือนน้ำตาลไอซิ่งใช่ไหม
นม
อ่าแล้วก็มี
จิ้มช็อกโกแลต
จิ้มช็อกโกแลตด้วยนี่ นี่นะฮะนี่นี่นี่ เดี๋ยวจะรีวิวเลย โอ้
อร่อยไหม
ไม่เคยกินโดนัทรสชาติแบบนี้ที่ไหนมาก่อน
คือที่อื่นเขาอร่อยใช่ไหม
อะไรอะไร
คือที่อื่นก็อร่อยแต่ว่าอันเนี้ยอร่อยแบบ
แม่บ่นแน่เลยเนี่ย
แบบ อะไรนะ ที่นี่อร่อยแบบมีเอกลักษณ์หอมนม หอมนมเนยนะแล้วก็ นุ่ม เนื้อขนมปังเนี่ยนุ่มโดนัท อืมอร่อย
พาไปทำ YouTube มีของกินแล้วเนี่ย
อืม
ดีแล้ว
สั่งกันกินได้ อร่อย confirm เลย โดนัทนมหมี ตาแม่กับยาย ทางไลน์อะไรนะเนี่ย A O M เหรอ
A O M underscore
A O M underscore
V A R A
V R A
ไม่ใช่ V A R A
V A R A นะ เอาใหม่นะ
ใช่
แอดไลน์มาได้นะ A O M underscore V O R A นะ
V A R A
V A R A เอาใหม่ งงไหมเนี่ย เขาจะสั่งถูกไหมเนี่ย ทางไลน์ A O M underscore V A R A ถูกกันนะ
อ่า
โอเค แล้วก็เบอร์โทรศัพท์อะไรเนี่ย โหตัวเล็กอ่ะ ศูนย์แปดเก้าอ่ะ
จ้ะ
ศูนย์แปดเก้า
ลิงลิง
ศูนย์สามสามศูนย์ห้าสามศูนย์วันนี้ถูกนะ
อยู่ตรงนั้น
ถูกค่ะ
มานี่
Facebook อะไรเนี่ย
กินถึงก็อีก
V
อาจารย์
V อ๋อวราพรใช่ไหม
ปัญญาใช่ค่ะวราพร
V A P A R O N E
ช่างมันช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยไป
เอาช่างมันนะ
add ไลน์กันเออเดี๋ยวค่อยไป
เออเออ add ไลน์ก็ได้อ่าอ่า
add ไลน์กัน
เนี่ย แนะนำเลยโดนัทนมหมีนะ ตามแม่กับยาย
ป้าส้มโลโก้
นี่ ราคาเท่าไหร่นะกล่องละ
ห้าสิบห้าบาท
กล่องละห้าสิบห้าบาท มีห้าชิ้นถูกไหมพร้อมด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า ช็อกโกแลตจิ้ม
ใช่ค่ะ
นี่ สั่งไว้กินตอนเช้ากินกับกาแฟหรือว่าให้เด็กๆกินก็ได้ นี่ เอาอีกคำไหม ไม่เอาแล้ว อิ่ม <laughs>
โอเค
อ่า
ขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณคร
ครับ
ครับ
ับไปขอบ